สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผม ป้อม Metal Ear วันนี้ผมจะนำปกอัลบั้มที่ออกแบบสวยๆแนว Hard Rock Heavy Metal มาให้ชมอีก 10 อัลบั้มครับ
Yeah!
ติดตามชมได้เลย มาเริ่มกันที่ลำดับที่ 10 เลยนะครับ นี่แหละครับ ปกอัลบั้มนี้ครับ Metallica Ride the Lightning นะครับ ขี่พายุเจ้าเวหาอะไรนะครับ ไม่ใช่หรอกครับ ก็คือ นั่งเก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ โดนช็อต โดยสายฟ้ามาจาก Metallica นั่นเองนะครับ อัลบั้มนี้นะครับ เป็นอัลบั้มที่ 2 ใน ออกในปี 1984 นะครับ
มีความเป็นดนตรีสวยงามมากขึ้นจากอัลบั้มชุดที่แล้วนะครับ โดยฝีมือการแต่งของมือเบสนะครับคลิฟเบอร์ตันนะครับ
สวยไหมครับ อัลบั้มนี้ นะครับ ซื้อครั้งแรกเป็น คาสเซ็ตเทปนะครับ เล็กมาก ดูไม่ออกครับว่านี่คือเก้าอี้ไฟฟ้านึกว่าหัวเรือดำน้ำอะไรไม่รู้มั่วไปหมด <laughs> โอเคครับ
เพลงเด็ดๆในอัลบั้มนี้นะครับ โอ้โห เด็ดๆทั้งนั้น Fight Fire with Fire นะครับ Ride the Lightning นะครับ For Whom the Bell Tolls นี่เด็ดจริงๆครับ Fade to Black Trapped Under Ice Creeping Death The Call of Cthulhu โอ้โห สุดยอดครับอัลบั้มนี้ เพลงเด็ดทั้งนั้น
มากันที่ลำดับที่ 9 นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สาวขี่ chopper นะครับ ใส่บูทสวยงาม วง Vixen นะครับ อัลบั้มชุดแรกเลยในปี 1988 นะครับ สวยงาม มุมสวยมาก นะครับ เป็น American All Female Glam Metal นะครับ หญิงล้วนนะครับ สวยงาม เซ็กซี่นะครับ เพลงดังของอัลบั้มนี้ก็ Edge of a Broken Heart นะครับ Glam Metal เพราะๆนะครับ สวยงามครับสาวสวย มาต่อกันที่ลำดับที่ 7 ครับ นี่แหละครับ นี่ ปกอาจจะดูเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่แสดงความคลาสสิก White Snake นะครับ อัลบั้มชุดที่ 7 ในปี 1987 นะครับ White Snake อัลบั้มนี้นะครับ เป็นอัลบั้มแรกและสุดท้ายของมือกีตาร์จอห์นไซค์นะครับ ที่มาร่วมเล่น ทำให้ภาพลักษณ์ออกมาดูเป็น glam metal นะครับ สวยงามนะครับ ชุดนี้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นการเริ่มแรกของการใช้โลโก้ฟอนต์ใหม่ด้วยนะครับ สวยครับ สวยแบบเรียบๆเพลงที่โดดเด่นนะครับ
Crying in the Rain นะครับ Bad Boys Still of the Night Here I Go Again Ooh, Is This Love เพราะมากครับชุดเนี้ย
มากันที่ลำดับที่ 7 นะครับ นี่แหละครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ Van Halen 5150 นะครับ นักกล้ามแบกโลกนะครับ เป็นอัลบั้มแรกที่ได้นักร้องนำใหม่นะครับ Sammy Hagar นะครับ สวยงามมากครับ ก็ 5150 นี่นะครับ เป็นชื่อ home studio ของมือกีตาร์ Eddie Van Halen นะครับ ชุดนี้ก็มีเพลงดัง Why Can't This Be Love นะครับเพราะมากครับ สวยงาม มากันลำดับที่ 6 นะครับ นี่แหละครับอัลบั้มนี้นะครับ วง Y&T นะครับ Yesterday and Today นะครับอัลบั้ม Mean Streak นะครับอัลบั้มชุดที่ 5 ออกในปี 1983 นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ปกติผมเป็นคนเกลียดงู แต่นี่คืองูที่สวยงามจริงๆนะครับ วง American Hard Rock นะครับ เพลงเด่นในอัลบั้มนี้ก็ตามชื่ออัลบั้มนะครับ Mean Streak นะครับ แล้วก็ Straight Through the Heart นะครับ สวยงามมากครับ สีสดจริงๆ มาต่อกันที่ลำดับที่ 5 ครับ นี่แหละครับ วงนี้นะครับ Stryper to Hell with the Devil นะครับ อัลบั้มที่ 3 ในปี 1986 นะครับ นี่ครับสมาชิก นางฟ้ากำลังลุมทึงปีศาจกันอยู่นะครับ สวยงามจริงๆ ปกนี้นะครับ Christian Metal นะครับ อัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ มีเพลงดัง เพลงช้านะครับ หวานจริงๆ เพลง Honestly นะครับ สวยมากครับ มากันที่ลำดับที่ 4 นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ วง Triumph ชุด Never Surrender นะครับ อัลบั้มที่ 6 นะครับ ออกในปี 1982 นะครับ โอ้โห ปกนี่ดุดันสวยงามเหมือนนักรบนะครับ ใส่หมวกมี นกอินทรีเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ วงจากแคนาดานะครับ Canadian Hard Rock นะครับ สวยมากๆครับ สะใจใหญ่สะใจ เพลงดังก็ A World of Fantasy นะครับ Never Surrender นะครับ When the Lights Go Down นะครับ โอ้โห เพราะมากครับอัลบั้มนี้สุดยอดครับ สวยงาม มากันที่ลำดับที่ 3 นะครับ นี่นะครับ โอ้โห กล้ามใหญ่จริงๆนะครับ Ted Nugent นะครับ ชาวอเมริกันนะครับมือกีตาร์ชาวอเมริกันนะครับ ชุด Penetrator นะครับ อัลบั้มที่ 8 ในปี 1984 นะครับ ภาพนี้วาดโดยศิลปินชาวอเมริกาใต้นะครับ Boris Vallejo นะครับ ชื่อภาพใหญ่นะครับ อันนี้ดึงมาจากภาพใหญ่นะครับ Dragon Tattoo นะครับ โอ้โห เลื้อยออกมาจากกล้าม สวยจริงๆครับปกนี้ผมชื่นชอบมากๆครับเพลงนี้ก็ ดุดันมากๆครับ Ted Nugent สุดยอดครับ มากันที่ลำดับที่2นะครับนี่นะครับ โอ้โห Scorpions นะครับอัลบั้มที่8ในปี 1982 นะครับ Blackout นะครับ ภาพนี่สุดยอดนะครับ ตอนแรกนึกว่ามือกีตาร์รูดอล์ฟเชงเกอร์นะครับปรากฏไม่ใช่นะครับนี่คือภาพของศิลปินที่วาดนะครับคุณก็อตฟรีดนะครับนามสกุลอ่านยาก ตามนี้นะครับ ชาวออสเตรียนไอริชนะครับเป็นผู้วาดนะครับ โอ้สุดยอดมากๆครับภาพนี้ดุดัน เพลงอัลบั้มชุดนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็แน่นอน Blackout นะครับ Can't Live Without You นะครับ No One Like You นะครับ You Give Me All I Need นะครับ โอ้โห Dynamite Arizona China White When the Smoke is Going Down
สุดยอดครับอัลบั้มนี้ แต่จังหวะอัลบั้มนี้ Klaus Meine นะครับนักร้องนำมีปัญหาเรื่องเสียงพอดีนะครับ แต่สุดยอดครับสามารถกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม แจ๋ว มาปิดท้ายลำดับที่1นะครับนี่แหละครับอัลบั้มนี้ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ Ozzy Osbourne นะครับ The Ultimate Sin อัลบั้มที่4ในปี 1986 นะครับ มือกีตาร์ก็แน่นอน Jake E. Lee นะครับ เป็นอัลบั้มสุดท้ายของเขากับ Ozzy นะครับ Jake นี่ก็ทางด้านคุณแม่มีเชื้อสายทางญี่ปุ่นนะครับ สุดยอดนะครับเจค อีลีลีลานี่โอ้โห มีเอกลักษณ์มากๆ Ozzy นะครับยังโหดนะครับ สาวนี่ก็หุ่นยังโอ้โหหุ่นดีจริงๆนะครับผมสีแดงแรงร่าซ่า <laughs> ไม่รู้สวยงาม
เพลงนะครับ Lightning Strikes นะครับ Kill of Giants นะครับ Shot in the Dark The Ultimate Sin โอ้เพลงเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ สุดยอดครับลำดับที่หนึ่งเอาไปเลย
เป็นยังไงบ้างครับอีก10ปกอัลบั้ม น่าจะมีสวยงามถูกใจเพื่อนๆบ้างนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ถูกใจน่าสนใจก็ ฝากติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย